ลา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 มาโรงเรียนมาโรงเรียนหุยดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะอยู่ตรงนี้นะอ้าวหวัดดีจ้า Pohnyz มาโรงเรียนแล้วงั้นหนอใช่แล้วแหละหวัดดีจ้าทุกคนหุยเดี๋ยวก่อนนะว้าวเสื้อของเธอคิตตี้ทำไมสวยจังเลยซื้อจากไหนหรออ๋อเสื้อตัวนี้งั้นหนอพอดีว่าแม่ฉันน่ะพาไปเดินห้างมาเมื่อวานนะจ๊ะฉันได้เสื้อตัวนี้มาใหม่ด้วยนะสวยมากๆด้วยแหละโอ้สวยจริงด้วยอะคิตตี้ฉันน่ะอยากได้แบบเธอบ้างจังเลยนะมีลายอื่นบ้างหรือเปล่าเนี่ยมีหลายลายเลยแหละ Pohnyz ไว้ว่างๆอ่ะเธอลองไปเดินดูก็ได้นะไปกันเถอะพวกเราได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะเดี๋ยวจะไปสายเอาน่ะตามฉันมา เอาล่ะนักเรียนจ๋าคาบเช้าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะเตรียมสมุดหนังสือขึ้นมาอ่านได้เลยจ้า อะไรกันน่ะแดเนียลยังไม่มาอีกงั้นหนอเอานักเรียนหลังห้องน่ะเข้ามาแล้วก็รีบนั่งประจำที่ได้แล้วนะจ๊ะเอ๊ะครูเขาพูดถึงใครกันนะสวัสดีครับคุณครูผมมาแล้วขอโทษนะคะที่มาสายอ่ะเอาล่ะนักเรียนจ๊ะเดี๋ยวเปิดหนังสือไปที่หน้า100นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำไทยกันนะจ๊ะโอเคค่ะคุณครู นี่แดเนียลทำไมวันนี้เธอมาสายอ่ะอ๋อพอดีเมื่อเช้าอ่ะฉันกำลังหาของเล่นอยู่อะนะวันเสาร์อาทิตย์อะฉันเล่นเพลินมากเลยแต่ว่ามันยังไม่หมดอ่ะกะว่าจะเอามาเล่นที่โรงเรียนกับเพื่อนๆฉันหน่อยนะโอ้ของเล่นอะไรหรอแดเนียลบอกฉันหน่อยสิอยากรู้อ่ะฉันยังไม่บอกเธอหรอก Pohnyz ฉันขออุบไว้ก่อนนะแต่พักกลางวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันแบ่งเธอเล่นด้วยละกันบอกเลยว่าสนุกมากแน่ๆก็ได้แดเนียลงั้นตอนนี้เราตั้งใจเรียนกันก่อนนะโอเคได้เลยอ่านหนังสืออ่านหนังสือ เอาล่ะนักเรียนจ้าตอนนี้เนี่ยคาบวิชาภาษาไทยก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้การบ้านไปทำนะจ๊ะอย่าลืมเอามาส่งครูด้วยล่ะอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ถึงเวลาพักกลางวันแล้วนะจ๊ะขอให้นักเรียนทุกคนทานอาหารให้เรียบร้อยให้อร่อยนะจ๊ะ เย้เย้ชัยโยจะได้กินข้าวแล้วหิวจังเลย คุณป้าคนสวยคะผมขอนักเก็ต1ชิ้นแล้วก็ไส้กรอก1ชิ้นครับผมแม่ได้เลยสิจ๊ะเรียกป้าคนสวยแบบนี้เดี๋ยวจะให้ชิ้นโตๆไปเลยแล้วกันนะ ยำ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 อ๋อนี่แดเนียลค่อยๆกินก็ได้มั้งระวังติดคอนะกินเร็วขนาดนั้นน่ะอ๋อก็ฉันหิวนี่นะโพนี่อีกอย่างหนึ่งนะฉันอยากรีบไปเล่นด้วยอ่ะมากินข้าวดีกว่านะโพนี่เร็วๆเข้าสิเฮ้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาของเล่นให้เธอเล่นด้วยจ้าจ้าแดเนียลเดี๋ยวฉันจะรีบกินแล้วกันนะเธอก็ค่อยๆกินล่ะอ๋ออิ่มสบายท้องจังเลยกินข้าวอิ่มแล้วไปเล่นอะไรกันดีอ่ะนี่ทุกคนฉันมีข่าวดีจะบอกนะฉันน่ะมีของเล่นให้พวกเธอเล่นกันทุกคนด้วยแหละกินข้าวอิ่มแล้วไปเล่นกันไหม อะไรนะแดเนียลเธอมีอะไรพวกเราเล่นอย่างนั้นหนอไปกันไปกันพวกเราไปเล่นกันเถอะของเล่นงั้นหนอฉันอยากเล่นของเล่นจังเลยมีอะไรมาเล่นล่ะนั่นสินั่นสิมีอะไรมาเล่นหรอแดเนียลงั้นสาวๆตามฉันมาแล้วกันนะจ๊ะ โอ้สวยจังเลยอ่ะแดเนียลฉันไม่ได้เล่นมานานแล้วอ่ะเล่นครั้งสุดท้ายก็ปีใหม่อ่ะเฮ้ยนายนี่สุดยอดเลยเอามาเล่นที่โรงเรียนด้วยโอ้เห็นพวกเธอชอบเนี่ยฉันก็ดีใจนะพอดีว่าเมื่อวานน่ะวันเกิดพี่ชายแถวบ้านนะฉันก็เลยไปขอเข้ามานะมีตั้งเยอะเลยแหละโอ้แต่จะว่าไปนะเล่นแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ่ะแดเนียลไม่มีปัญหาหรอกนะดูสิในกล่องยังมีตั้งเยอะเลยนะชเวฟชเวฟชเวฟเนี่ยพวกเธอเล่นได้ไม่อั้นเลยนะโอ้สุดยอดเลยอ่ะแดเนียลฉันขอเล่นเยอะๆเลยนะฉันชอบไฟเย็นน่ะ โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้กิ่งจะดังแล้วนะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วแหละไปกันทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเอาขยะทิ้งก่อนแล้วกันนะเอาล่ะนักเรียนจ๋าเดี๋ยววันนี้เข้าวิชาศิลปะนะจ๊ะคุณครูจะให้นักเรียนจับคู่แล้วก็วาดรูปสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองชอบนะ วาดรูปอะไรดีอ่ะฉันชอบน้องหมานะสุนัขปัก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 อ่ะนี่ไข่มุกพวกเราวาดรูปอะไรดีอ่ะเธอชอบน้องวัวใช่เปล่า ใช่แล้วแหละเดี๋ยวฉันขอวาดรูปแป๊บนะ วาดแบบไหนดีเนี่ยเดี๋ยว pohnyz ช่วยวาดน้องหมานะแดเนียลรอแป๊บหนึ่งนี่จัสมินฉันรู้สึกอากาศร้อนๆจังเลยอ่ะฉันไม่ค่อยสบายตัวเลยเดี๋ยวเธอวาดไปก่อนนะฉันขอไปถอดเสื้อออกก่อนละกันโอ้โหไข่มุกทำไมเธอวาดรูปสวยจังเลยอ๋ออากาศร้อนอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายตัวเลยอ่ะเดี๋ยวถอดออกก่อนละกันนะ อากาศร้อนมากๆเลยอ่ะตอนนี้ว่าแต่นะแดเนียลนายได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมอ่ะเหมือนกลิ่นควันอะไรแบบนี้อ่ะอ๋อกลิ่นควันเหรอฉันก็ได้กลิ่นนะฉันว่าน่าจะเป็นควันหมูปิ้งหรือเปล่านะอาจจะมีคนอยากกินหมูปิ้งแล้วก็ปิ้งอยู่ก็ได้อ่ะงั้นเหรอแต่ว่าฉันว่ากลิ่นมันไม่เหมือนหมูปิ้งนะมันเหมือนเหม็นๆไม่ไหม้อะไรแบบนี้มากกว่า ไม่มีอะไรหรอกนะโพนี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปขอหมูปิ้งเขากินด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเขาปิ้งเสร็จนะนี่แดเนียลก่อนจะได้กินน่ะดูก่อนนะว่าหมูปิ้งไหม้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่ากลิ่นนะมันเหม็นไหม้มากๆเลยแหละ <laughs> จริงด้วยนะโพนี่โอ้โหขอบใจนะที่เตือนฉันน่ะเฮ้ยตอนนี้ฉันก็เริ่มหิวแล้วพูดถึงหมูปิ้งอะนะอยากกินหมูปิ้งไก่ปิ้งจังเลยนี่เดซี่เธอเห็นเหมือนฉันหรือเปล่าอ่ะฉันเห็นเหมือนมีควันอะไรลอยมาน่ะไหนงั้นหนอฉันได้กลิ่นควันมาสักพักแล้วล่ะนะไหนดูซิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นควันอะไรอ่ะควันไฟหรือเปล่าอ่ะทำไมควันขโมงเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเสียงสัญญาณเตือนไฟไหม้นี่นะทำยังไงดีล่ะเด็กๆอ่ะอยู่ชั้นบนของโรงเรียนด้วยสิแบบนี้อ่ะฉันต้องไปช่วยเด็กๆแล้วนี่ทุกคนเกิดอะไรขึ้นน่ะได้ยินเสียงสัญญาณไหมอ่ะคือสัญญาณอะไรอย่างนั้นหรอไม่รู้เหมือนกันน่ะแดเนียลแต่ว่านะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผ้าอยู่นะ เดี๋ยวเอาไปแจกเด็กๆก่อน นี่คุณครูคะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมถึงมีเสียงดังแบบนี้อ่ะนักเรียนจ้าคือว่านะ คุณครูเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันมีสัญญาณเตือนไฟอยู่นะจ๊ะนักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งสติเอาไว้นะ อย่าเพิ่งแตกตื่นกันล่ะฮะอะไรนะ สัญญาณไฟไหม้อย่างนั้นเหรอคะคุณครูเฮ้ยจะไม่ให้แตกตื่นกันได้ยังไงอะทำยังไงดีอะคะคุณครู ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะนักเรียนเนี่ยเอาผ้ากันไปคนละหนึ่งผืนนะ อันนี้เอาไปก่อนนะ คุณครูเนี่ยจะพานักเรียนไปที่ห้องน้ำนะจ๊ะเด็กๆเอาผ้าไปทำไมคะคุณครูผมไม่เข้าใจเลยอะที่ไฟไหม้อยู่นะคะคุณครูคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยมาอาบน้ำอย่างนั้นหรอ นักเรียนจ้าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็ปิดจมูกเอาไว้นะ ปิดปากปิดจมูกเอาไว้ด้วยนะจ๊ะควันไฟเนี่ยมันจะได้ไม่ลอยเข้าไปในปอดนะเอ้ยกว่าจะต่อคิวชุบน้ำได้นะฉันชุบน้ำในส้วมก่อนได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ได้ดิเพราะว่ามันต้องเอามาปิดปากปิดจมูกอะเดี๋ยวเหม็นกันพอดี เอานักเรียนเร็วเข้านะจ๊ะเรารีบเดินตามครูมาล่ะก้มต่ำเอาไว้ด้วยนะ ชุบน้ำชุบน้ำทุกคนเร็วๆเข้า คุณครูคะทำยังไงดีอะข้างล่างมีไฟด้วยอะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวใช้ถังดับเพลิงก่อนนะ เฮ้ยเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างนั้นเหรอฉันรีบไปก่อนฟิวอ้าวนักเรียนคนนั้นน่ะรีบมาเร็วสิจ้ารีบตามมาเร็วโอ้เดี๋ยวก่อนนะคะพี่พอดีว่าหนูลืมเสื้อกันหนาวที่แม่ซื้อให้ข้างบนห้องนะคะหนูขอขึ้นไปหยิบก่อนได้ไหมคะนี่คิตตี้อย่ากลับขึ้นไปเอานะเพราะว่าชีวิตของเรามีค่ามากกว่าสิ่งของอีกนะรีบออกมาก่อนอย่างนั้นเหรอแต่ว่ามันเป็นเสื้อตัวเดียวที่แม่ฉันซื้อให้นะเพิ่งซื้อให้ใหม่ๆเลยอะนี่อย่างที่ฉันบอกไงชีวิตของเราสำคัญกว่านะอย่าขึ้นไปเสี่ยงเลยคิตตี้มาเร็วมากับฉันเอาเร็วเข้านักเรียนชีวิตสำคัญกว่าอย่างที่เพื่อนพูดจริงๆล่ะนะรีบตามมาเร็วจ้าโอเคค่ะโอ้ยไม่อยากเชื่อเลยว่าในโรงเรียนก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ด้วยนะนี่มันเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ฉันต้องมาดับไฟเนี่ยในที่สุดพวกเราก็ออกมาได้สักทีนึงอ่ะน้ำตาฉันจะไหลแล้ว โอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นเหตุของไฟไหม้นะเดี๋ยวฉันเนี่ยดับก่อนละกันเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วไหนดูซิต้นเหตุคืออะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันไฟเย็นทั้งนั้นเลยนี่หว่าแล้วมีตั้งหลายอันด้วยอะแบบนี้มันอันตรายมากๆเลยนะเนี่ยใครการเอามาเล่นนะมันยังสามารถติดไฟได้อยู่นะแม้ว่ามันจะดับไปแล้วนะดูสิว้าวดูเหมือนว่าฮีโร่ของพวกเราเนี่ยจะออกมาแล้วนะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่พนักงานดับเพลิงที่มาช่วยพวกเราอะพวกเราตกใจแย่กันหมดเลยค่ะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถือว่าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแต่ว่านะมีคำถามหนึ่งอย่างจ้านี่เลยใครเอาไฟเย็นมาเล่นจ้า คือผมเองค่ะพี่สาวคนสวยแต่ว่านะไฟเย็นมันเกี่ยวอะไรกับไฟไหม้โรงเรียนเหรอคะผมไม่เข้าใจเลยอะนี่พี่สาวเนี่ยจะบอกอะไรให้ฟังนะจ๊ะไฟเย็นเนี่ยเวลาเล่นเสร็จแล้วจะต้องเอาไปจุ่มน้ำด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันยังสามารถติดไฟได้อยู่นะจ๊ะมันอันตรายมากๆนะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้เลยแหละ โอ้จะจริงเหรอคะเหมยพวกเราเล่นกันหมดทุกคนเลยอยากขอโทษนะคะที่ทำให้เดือดร้อนน่ะ เอาล่ะไม่เป็นไรนะเด็กๆ ปลอดภัยก็ดีแล้วแหละ วันหลังเนี่ยจะเล่นอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะ อีกอย่างจำเอาไว้ให้ดีล่ะ ไฟเย็นนะ เล่นเสร็จแล้วเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ค่อยทิ้งถังขยะนะจ๊ะ นี่เด็กชายแดเนียลครูเพิ่งรู้นะว่าเธอเนี่ยแอบเอาไฟเย็นมาเล่นที่โรงเรียนแบบนี้เนี่ยทำให้โรงเรียนเดือดร้อนเข้าใจไหม แบบนี้จะต้องโดนลงโทษแล้วนะจ๊ะ ขอโทษครับคุณครูอย่าลงโทษผมเลยนะ ผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ